ดีมวยไทยยิมกับเพชรไอรดาสอภาศักดีครับ
นะครับเดิน มาไม่ทันมวยครับซ้อมมวยเสร็จ
มาดูคู่นี้ครับฝ่ายแดงไอ้จุก Tingtour Muaythai เข้ามา
นี่ครับมาทัน
ขึ้นมานี่ ตามสไตล์แล้วก็บอกถ้าไม่มีจุกนะจะเรียกว่าไอ้จุกยังไงแล้วว่างั้น
มาทันคู่ไอ้จุกพอดี ไอ้จุก Tingtour Muaythai มาพอดีครับ
นะครับขณะที่ทางฝ่ายน้ำเงินนี่ไอคิวสอภาศักดีครับ
นี่ครับ
สามยก มีความหมายสำหรับการสร้างเสริมประสบการณ์เยาวชนครับวันนี้ท่านประธานดิ่งคลองสวนบุรีสอร์ท
ครับบรรยากาศครับ มาทัน
นะครับเฮียแป๊ะ
เวลาพอดีคู่ไอ้จุก
บ้านโป่ง นะครับพร้อมกับทีมงาน
คู่ไอ้จุกทิ้งทัวร์มวยไทย
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับมีการกระจายข่าวสารนะครับนะไปยัง จังหวัด ใกล้เคียงนะครับแล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยาถึงการจัดการแข่งขันศึกดาวรุ่งคลองสวนบุรีสอร์ทครับโดยป่าซ้อนคงใสนะครับ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าครับ
อ้าวทีมงาน ทีมงานทิ้งทัวร์มาทันพอดีมาทันพอดี
เพราะฉะนั้นในวันนี้หลายๆท่านก็ ยังคงติดตาม รายงานผลการแข่งขันและเราได้ทำการถ่ายทอดสด
เออสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับไลฟ์สดโดยทีมงานชมรมมวยสยามภาคกลาง นะครับ โดยตาลอ่างทองครับ
ได้เอกสารไป
เออสวัสดี
ไปทุกที่ที่มี
อะ
ได้ได้เอกสารไป
มวย
ได้แล้ว อ่าโดยจกไหว้ครูด้วยจก
จบจากคู่ของไอ้จุกกับไอคิวแล้วนี่จะมาเป็นฮาเซียดาต้าเอดีมวยไทยยิมกับเพชรไอรดานะครับ
ไอ้ไข่ ไอ้ไข่ต่อยไปยัง
แล้วก็มาเป็นคู่พิเศษครับไอ้ไข่มอเตอร์เรชั่นนกับแดมบองโสโบบานครับ
ไอ้ไข่ต่อยไปยัง อ๋อยังไม่ต่อย
คู่นี้คู่นี้อีกคู่หนึ่งแล้วก็น้อง
อ่านักมวยหญิงนะครับนะขึ้นรอบน
ฮะ
อีกคู่หนึ่ง
เวทีเลยครับ
อ่ามาไข่ให้ต่อย เออมาทันไหม
คู่นี้แล้วก็
คู่นี้ต่อยกันทั้งหมดสามยกครับนะต่อยสองบังสองสามยก
<laughs>
ขาเหียน
เออเลยครับ ทีมงานกองเชียร์เพียบเลยครับ
นี่นะครับนะดูความน่ารักของไอ้จุกแล้วครับ
จบ
ปัจจุบันนี้ก็หาได้ดูหาหาดูได้ยากนะครับเด็กที่ไว้จุกไว้แก่ไว้โก้นี่
เก๋าเนาะ
นะครับแต่ก็บอ
อะ
เทียเดียวบ่เคยต่อยอีหลีบ่บุญอ่ะ
กว่า การไว้นี่กันนะครับนะก็ถือว่าเป็นเพลส นะครับเพื่อที่จะให้ ลูกหลานของ เขาเนี่ยนะครับนะ มีความแข็งแกร่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเด็ก
มาทันเวลาพอดี
หัวจุกเด็กโก้ นะครับนะหรือเด็กแกละเนี่ยส่วนใหญ่นี่จะคล่องแคล่วว่องไว นะครับนะ วันนี้ถือว่าเป็นการสืบสาน
เข้ามุม
มรดกไทย นะครับวันนี้ไอ้จุก
ไหว้ครูเสร็จแล้ว
ทิ้งทัวร์มวยไทยครับ นะ
ไหว้ครูเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ้าวดูกองเชียร์ต่างยิ้มละ รักษาสภาพบ้านเราหน่อยอย่ายืนบนเวทีนะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจกัน
พ่อขึ้นถอดมงคลครับ
ต้องช่วยแล้วครับ นะวันนี้ท่าน
ไม่เคยต่อยครับครั้งแรกครับไม่เคยต่อยครับ
ประธานจัดการแข่งขันครับท่านประธานดิ่งของสมบูรณ์รีสอร์ทในเฮียแป้บ้านโบกนี่บอก นะถ้าจัดดีแบบนี้นะครับนะแล้วก็ เด็กๆเราสนใจ นะท่านผู้ชมชอบใจ
อ่
เราก็จะจัดกันบ่อยๆมายกที่หนึ่งแล้วไม่ต้องถามไม่ต้องถ่ายเข้าหาทักทาย วางแข้งขวาเข้าไปครับมาโจกเหรอโจกเหรอมาโจกเหรอ
เออ
เอาไอ้คิวไอ้คิว
แตะเลย
ไอ้คิวจากอยุธยาวางขวา
แตงแรง แตงแรง แตงแรง
ไอ้จกไอ้จกไอ้จกสวนนี่ลูกจกอ้าว
แตงแรง แตงแรง แตงแรงแตง
ไอ้คิวเตะไอ้จุกเตะ
แตงแรง
ไอ้คิววาง
แตงแรง
ไอ้จุกไอ้จุกต่อย
แตงแรง เตะดิ
ไอ้คิวเตะไอ้จุกต่อยเอ้าจุกมา
เตะดิ
สวนไอ้จุกสวนมา
เตะ เตะ
แรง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 เอาเอา
เตะดิ เตะดิ
เอาเอาเอา
เตะ เตะดิอ่า
โอ้
เตะดิเตะดิ
วางขวาครับไอ้คิว
เตะดิ
ไอ้คิวสามหมัดซ้ายขวาแล้วครับ
เตะดิ เตะดิ
ดับทวรา
เตะดิเตะ
อาจจะเป็นคนสลับฟันมา
เตะ เตะ
แลกแลกเอาไปไหนเอาเอาเตะเอาเตะสวนเอาต่อย
เตะ เตะ
ต่อยต่อย
อย่าหลับตาดิ
ต่อยอย่างเดียวเอามา
เตะ
มา มา เอาเอาเอา
เตะ
วางขวาครับ
ให้มึงเงินมึงเงิน
จบไม่หนีลูกจบไม่หนี
เตะ เตะ เตะดิ
จบต่อยได้ไหม
เตะดิ เตะดิ
เจอหมัดขวาของ
เตะดิ
ไอ้คิวเข้าไป
เตะ เตะดิเตะดิ
ไอ้คิวต่อยด้วยหมัดขวาต่อยด้วยหมัดซ้ายไอ้จุกสามหมัดซ้ายขวาเข้าไป
เตะ เตะ เตะ
เอา
ตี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 เอา
โจ้
ตีตีเออ
แทงด้วยเข่าขวาตีตี
ตีตี
โอ้โห ครับ
เอา
นั่นแหละครับวางขวาแล้ว
ออกแรง
จากอยุธยาครับเอา
ออกแรงดิ
Tingtour Muaythai
ออกแรงออกแรง
เอา จุกไม่หลับตาลูกเออ
เออ
สับสามบาทเข้าใจ
เออ เออดีไว้ดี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 
ไอ้คิวไอ้คิวทำยังไง ไอ้คิวต่อย
ดีเออ
เอาหมดยกที่หนึ่งยกเลย เป็นยังไงบ้างครับ ถูกใจไหมถ้าถูกใจขอเสียงปรบมือหน่อย เสียงปรบมือของท่านนี่แหละครับนะคือแรงจูงใจ เป็นกำลังออกกระจายข่าวสารทุกวัน เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า
สู้อยู่ออกแรงหน่อย
กับมากกับมวยไทยศึกดาวรุ่งของสนต่างยอมรับว่าไทยใช่ใครอื่น ควรดำรงคงไว้ให้ยั่งยืน เป็นที่ชื่นชมชอบรอบโลกา
ต่อไปยกสองครับ เออเออเออออกแรงออกแรง เออ ดีดีดี ออกแรงออกแรง เออเออ ดีดี ดี ดี อ่า ออกแรง อ่าสู้ไว้ ออกแรง ออกแรง เออ เออเออ แรงเออ เออ
ครับโอ้ครับนะ
เขาเป็นกว่าเขาเป็นกว่าโอเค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 
โอ้ยอดไอคิวนี่จะออกอาวุธเป็นชุดเลย
สู้อยู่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 ไม่เป็นไร
นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับนะกรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับ
โอเคครับแพ้ครับแพ้ครับ
นะอาจารย์ณรงค์นะครับที่ท่านนั้นมองเห็นถึงสุขภาพพลานามัยนะครับก็ยุติการชกและหันไปชูมือให้ไอคิวสอพานศักดีครับเป็นฝ่ายชนะ
อ่าโอเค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 
เทคนิคน็อกเอาท์ไป